ตอนนี้เรากำลังลองขับเข้าเมืองกันให้ดูนะครับ นี่เป็นไง ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ ไม่ถึงกับกระตุกแหลกค้างจนเล่นไม่ได้นะผม frame rate ตอนนี้นะครับประมาณ 20 เฟรม ถ้า story คนเยอะๆนี่อาจจะแบบกระตุกเลยแหละนะครับแต่ถ้าคนไม่เยอะนี่ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับ นี่ไง นี่ โดนไปหนึ่งดอก นี่ รถ Ghost Rider รถ Ghost Rider นะครับ เรามาลองขับรถ Ghost Rider โอ้โหรถ Ghost Rider ครับ เป็นไงโอ้โหสวยงามจริงๆโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคาร์บอมคาร์บอมอุ้ยตุ้ม เราก็มาทดสอบเกมแรกเลยนะครับอันนี้ผมปรับการตั้งค่าให้เหมาะสมเรียบร้อยแล้วนะครับ frame rate จะอยู่ประมาณ 20-30 เฟรมนะครับคนในเซิร์ฟตอนนี้จะอยู่ประมาณ196 คนเลยนะครับถือว่า เยอะพอสมควรนะ ถ้าไปเล่นเซิร์ฟต่อยจะลื่นกว่านี้นะครับส่วนนี้คือเซิร์ฟค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับ จะมาลองขับรถกันให้ดูนะว่าจะไหวหรือเปล่าจะกระตุกหน่วงหรือเปล่า การปรับตั้งค่านะผม resolution 1280x720 นะครับแบบ Windows ไม่ได้เต็มหน้าจอเนาะ ทุกอย่างปรับเป็น normal ทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าปรับแบบต่ำกันสุดๆนะครับ มันจะลองมาลองดูกันว่าจะเล่นได้ลื่นแค่ไหนนะลิ้นพันกันแล้วนะครับนะมาลองกดเมนูนะครับ เมนูโทรศัพท์นะครับ เมนูกระเป๋านะครับแล้วก็ กดออกแล้วก็เมนูพวก emotion การเต้นต่างๆนะครับ นี่ก็ถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะมาลองวิ่งกันให้ดู เดี๋ยวกดออกก่อน นะครับ เฮ้ย ครับ frame rate ตอนนี้นะครับประมาณ 20 เฟรม ถ้า story คนเยอะๆนี่อาจจะแบบกระตุกเลยแหละนะครับแต่ถ้าคนไม่เยอะนี่ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับกับโน๊ตบุ๊คงบไม่เกิน 20,000 เล่นเกม GTAVFIVEM นะครับก็ลองดูแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับถ้าเล่นเซิร์ฟต่อยอะไรพวกเนี้ย น่าจะลื่นกว่านี้นะครับ นี่ อันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะตรงเนี้ย นี่ครับถ้าคนเยอะกว่านี้ frame rate น่าอยู่มา 10-20 เฟรมนะครับ อ่ะลองหันไปทางนี้ดูนะครับ พอหันไปทางนี้นะครับผม frame rate ก็อยู่ประมาณ 30-40 เฟรม เดี๋ยวผมจะลองขับรถเข้าในเมืองให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะ เล่นได้ประมาณไหนมีตก map หรือเปล่ากับสเปคนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเดิมๆไม่ได้อัปเกรดเลยนะผมสามารถซื้อไปเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องอัปเกรดก็ได้แต่ถ้ามีงบหน่อยผม แนะนำให้อัปเกรดเป็นแรม16 กิกจะเล่นเกมได้ลื่นไหลกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวเครื่องอ่ะมันแชร์แรมให้ตัวการ์ดจอด้วยนะครับมันจะใช้ได้ประมาณจริงๆประมาณแค่5 กิกเท่านั้นแรมเนาะถ้าแนะนำมีงบผมแนะนำอัพเป็น16ไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มความจุได้นะเครื่องนี้ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะผมตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอ stream พอได้นะครับผม stream บางเกมนะครับ เดี๋ยวดูกัน ดู garage กันนะครับตรงนี้ไปที่ garage กลางกันนะครับ นี่ FiveM เล่นได้เกมอื่นก็สบายนะครับ มาครับ ลองขับรถแรงๆดู ครับมาดูจะตกแบบไหม ผมว่าไม่น่าจะตกหรอกนะครับ เพราะ CPU Core และ Thread ค่อนข้างเยอะเลย ถึงแม้แรมจะน้อยก็ตามนะครับถึงแม้แรมจะน้อยแต่ถ้า Core และ Thread CPU เยอะเนี่ยอาการตก map จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ เว้นแต่ว่า CPU 2 Core 4 Thread ถึงแม้ว่าแรมจะ16 กิกเนี่ยอันนี้มีตก map นะครับเพราะ CPU ประมวลผลไม่ทัน นี่ครับ30 เฟรมนะครับ แรมเครื่องเนี่ยกินไปแบบเต็มๆเลย ตอนนี้เรากำลังลองขับเข้าเมืองกันให้ดูนะครับนี่เป็นไง ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะครับไม่ถึงกับกระตุกแหลกค้างจนเล่นไม่ได้นะผมแค่อาจจะมีแบบหน่วงบางช่วงเท่านั้นเองนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเมืองกันให้ดูนะครับ มีท่อตดด้วยมีท่อตดด้วย นี่ครับ30 เฟรม โอ๊ยอุ้ยเชี่ย พังไหมเนี่ย ดีไม่กระเด็น <laughs> ออกมานอกรถนะครับ ดีไม่พัง ถ้าคนเยอะๆเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ 10-20 เฟรมนะครับ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนมันไม่ใช่จะ30 เฟรมตลอดนะ อ้าว FiveM ผมหลุดไปแล้วนะครับแล้วก็รถหายไปเลยก็เลยอ่ะเอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับค่อยมารีวิวกันให้ดูเดี๋ยวผมมาแถมโดยการรีวิว GTA V แบบออฟไลน์ธรรมดานะครับ ความละเอียดหน้าจอที่ 800 x 600 นะครับ Full Screen แล้วก็การปรับตั้งค่าส่วนใหญ่จะปรับเป็น normal นะ อ่ะ มาลองดูกัน
Not answering.
นี่ครับ GTA V แบบออฟไลน์เล่นได้ลื่นๆ 30-40 เฟรม แล้วเสียงลำโพงโน้ตบุ๊กคือบอกเลยว่าดีมากนะเสียงดีนะ อุณหภูมิก็ไม่ค่อยร้อนนะห้องแอร์นะครับ CPU นี่แบบแรงๆเหลือๆเลยอ่ะ6 core 12 thread อ่ะใช้งานแค่ 50% เท่านั้นเอง นะครับการ์ดจอก็ทำงานประมาณ 90% นะครับ โดยรวมแล้วก็ เล่นได้นะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เป็นโน๊ตบุ๊คราคาไม่ถึง 20,000 แต่เล่นเกมได้ ซึ่งหายากมากๆเลยนะครับ adpok เนี่ยคัดมาให้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเลือกซื้อโน๊ตบุ๊คราคาไม่แพงแล้วเล่นเกมได้ มันต้องแบบใช้ประสบการณ์ ดูค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จะมาอวยตัวเองนะนี่ผมพูดจริงๆนะครับโน้ตบุ๊คที่จะเล่นเกมได้แล้วราคาถูกๆมันดูยากมากๆเลยนะครับมันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับคอมพิวเตอร์ประกอบมันดูการ์ดจอ GTX นั่นนู่นนี่มันก็พอจะมองออกแล้วแต่ถ้าโน้ตบุ๊กอ่ะบอกเลยว่า ดูโคตรยาก อ่ะ สลับไปออฟไลน์ให้ดูนะเอ้ยออนไลน์มาแล้วครับเกม GTA V ออนไลน์แท้ๆนะ โอ้ frame rate ก็ถือว่าเป็นที่น่าประทับใจนะครับ โอ้รถไขวะ โดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้เลยนะครับ frame rate ก็ จะคล้ายๆกับ FiveM นะครับประมาณ30 เฟรม40 เฟรม นี่ครับแต่พวกออนไลน์แท้ๆกับออฟไลน์อ่ะ frame rate มันจะเยอะกว่าประมาณ 5-7 เฟรมนะครับ แต่นี่คือเปิดเงาด้วยนะทุกคน
Hey, what's happening with it, pimp? You know who it is.
นี่อยู่ในเมืองนะครับนี่ เห็นไหม เล่นได้แบบชิวๆ ผมมี ปืนบอมไหมเนี่ย จุดพลุสักหน่อยดีกว่าไหม ปุ้ง นี่ ปุ้งสวัสดีปีใหม่ทุกคน ปุ้งอุ้ยตายด้วยว่ะ นี่ครับฉากระเบิดนะ รถ Ghost Rider รถ Ghost Rider นะครับ เรามาลองขับรถ Ghost Rider โอ้โหรถ Ghost Rider ครับ เป็นไงโอ้โหสวยงามจริงๆโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว car bomb car bomb อุ้ยตุ้ม นึกว่าหนังในฉากแอคชั่น เอ้ารถคันนี้ก็โดนด้วยเหรอโอ้ยโอ้โห ระเบิดอย่างรุนแรงอ่ะโอเคครับถ้าใครจะซื้อไปเล่นเกม GTA บอกเลยว่าพอเล่นได้นะครับถ้าใครโอเคกับความลื่นระดับนี้ก็สามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับสินค้ามือหนึ่งประกันยาวๆนะโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะไปลองทดสอบเกม PUBG ให้ดูกันดีกว่านะครับเครื่องนี้มีไม่มากนะครับผมถ้าสนใจก็รีบทักมาสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับระหว่างรอโหลดเกมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับมี USB Type C 2 พอร์ตเลยนะครับสามารถชาร์จไวแล้วก็รองรับการต่อหน้าจอแยกได้อีกด้วยนะครับพร้อมมีพอร์ต HDMI นะครับเพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊คเครื่องนี้สามารถต่อจอแยกพร้อมกันได้ถึง2หน้าจอเลยนะครับตัวนี้เป็น USB แบบ Super Speed นะครับสามารถเสียบเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าจะเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ก็ยังได้นะครับส่วนนี้ก็เป็น สาย Audio Combo Jack นะครับเอาไว้เสียบหูฟังเอาไว้เสียบไมค์นะครับนี่ก็เป็นไฟสถานะการโหลดนะครับแล้วก็มีปุ่ม Recovery จากโรงงานนะครับ อ่ะเอ้า ไอตัวไมค์ผมอยู่นี่นี่หว่าโอ้ผมก็หาตั้งนานนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะนี่คือแบบรีวิวคร่าวๆห้วนๆเลยนะผมอีกฝั่งหนึ่งก็มีที่เสียบ SD card นะครับยังไงอย่างคุ้มเลยแล้วก็มี USB Super Speed อีก1พอร์ตมีที่เสียบสายแลนด้วยนะผมถ้าใครอยากได้ความเสถียรในการเล่นเน็ตแล้วก็ความแรงนะมีที่เสียบสายแลนคุ้มมากนะครับแล้วก็นี่ครับตัวคีย์บอร์ด numpad ใหญ่พิมพ์ถนัดมือมากมีปุ่มตัวเลขด้วยนะครับ โคตรคุ้มบอกเลยตัวนี้นะมีกล้องเว็บแคมด้วยนะครับเป็นไง น่าสนใจมากนะบอกเลยผมเนี่ย คัดมาให้เพื่อนๆได้ ดูกันเป็นพิเศษเลยนะครับอ่ะ มาดูกับเกม PUBG นะครับ เรามาปรับเป็น 1280 x 720 แบบ very low นะครับ มาดูกันว่าจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับกับเกม PUBG ใครดูแล้วผม ชื่นชอบอยากได้โน๊ตบุ๊กสเปคนี้ก็ทักมาหา adpok ได้เลยนะครับ adpok ก็ขายอยู่นะ ในส่วนของ CPU นะครับโอ้โหรีวิวมาตั้งครึ่งทางแล้วเพิ่งจะมารีวิวสเปค CPU นะครับในส่วนของสเปคนะ CPU AMD Ryzen 5 550U นะครับดูตรงนี้นะ6 core 12 thread โอ้โหบอกเลยว่าลุยได้แทบทุกเกมเลยนะครับสามารถเล่นได้หลายเกมทำงานหลายงานพร้อมกันได้อย่างสบายๆสามารถใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้อีกหลายปีเลยนะครับเพราะความแรง CPU มันล้นเหลือจริงๆนะครับแล้วก็แรมนะให้มาประมาณ8 กิก bus 3,200 เลยนะครับแรงๆนะแต่ถ้าแนะนำให้อัพเป็น16 กิกบอกเลยว่าจะลงตัวสุดๆเลยนะเพิ่มไปแรม16 กิกก็เพิ่มประมาณ 1,700 1,800 นะครับนี่ก็ทักมาสอบถาม adpok ก่อนได้นะครับ SSD ก็จะเป็น SSD ความจุอยู่ที่ประมาณ240 กิกนะครับก็อ่านเขียนข้อมูลได้อย่างไวเลยโหลดเกมไวๆแล้วก็การ์ดจอก็เป็น AMD Radeon Graphics นะครับนี่2 กิกนะการ์ดจอ โดยรวมแล้วถือว่าสเปคนี้คุ้มนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเล่นเกมได้หมดเลยกับโน้ตบุ๊กสเปคนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กสเปคลับที่หลายคนยังไม่รู้นะครับแต่ adpok เอามา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นด่านโพชิงกินะ มาลองดูกันว่าจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับ CPU ก็ยังทำงานอยู่ที่ประมาณ 70% เท่านั้นเองนะครับ CPU ไม่ได้ 100% แต่อย่างใดนะครับบอกเลยว่าเหลือๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะมา ลองลงเมืองยานานยานยาพลยญานะครับอ่านว่าอะไรวะเนี่ย นะ นี่ครับแล้วก็โน้ตบุ๊กไม่ค่อยร้อนเลยนะ แต่ว่าทำมาดี ไปมาลองเล่นกันดู แรมเครื่องก็กินไปเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าแรมเครื่องเห็นจริงๆประมาณ5กิก 5-6 กิกเท่านั้นเองเพราะว่าแชร์ไปให้การ์ดจอแล้วนะครับก็อย่างที่ผมย้ำไปนะ แนะนำอัพแรมเป็น16ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาอัปเกรดกันบ่อยๆฟึบ นี่แต่ถ้ายังไม่มีงบก็ซื้อไปเล่นก่อนก็ได้นะครับอย่างที่ผมเล่นเกม GTA ให้ดูแล้วมันพอเล่นได้นะครับไม่ถึงกับกระตุกค้างแหลกเล่นไม่ได้นะ อันนี้เกม PUBG ดัน อะไรไม่รู้นะ อ่ะ รู้สึกว่าหน่วงๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรอมันโหลด รายละเอียดนึงแล้วกัน frame rate ประมาณ หลัก10ถึง20เฟรมอ่ะอาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับ บอกตามตรงเลย ก็ลองตัดสินใจกันดูนะถ้าใครโอเคก็สามารถ จัดได้นะครับก็ลองดูแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ เพิ่มเสียงกัน ผมว่าลองปรับสเกลให้มันน้อยลงดูดีกว่าเผื่อมันจะ ลื่นกว่านี้นะครับ แต่เสียงโน้ตบุ๊กบอกเลยว่าโอเคมาก ใช้ได้เลยอะเสียงโน้ตบุ๊ก อ่ะมาลองปรับ สเกลให้มัน อันนี้สักหน่อยดีกว่า สัก80นะ เอา90ก่อน อ่ะ นี่ครับ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ20เฟรมนะครับอาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยไหวแล้วกันแต่ถ้าใครโอเค ความลื่นระดับนี้ก็จัดไปครับ อ่ะตอนนี้ปรับ render scale เหลือ80แล้ว ก็ยังสามารถทำได้อยู่ประมาณ20 เฟรมต้นๆนะแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจ นะครับมันคงจะไหวแค่นี้แหละกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะกับเกม PUBG ส่วนเกม Apex นี่อย่าไปพูดถึงเลยนะครับเล่นไม่ได้แน่นอนส่วน Valorant อะไรพวกเนี้ยเล่นได้สบายๆนะครับ Valorant Roblox Free Fire พวกเนี้ยเล่นได้ลื่นๆครับผม เพราะว่าขนาด FiveM มันเล่นได้อะเกมที่ผมได้พูดมาเมื่อกี้ก็เล่นได้สบายๆนะครับ ส่วนใครจะไปทำงานเรียนออนไลน์สเปคนี้สบายครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไหนวะ ยิงกันสนั่นจริงๆนี่ ซ้ำศพ จะผิดไหม ยิงอะไรกันวะ โอ้ อ่ะ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันส่วนถ้าใครอยากให้ผมลองอัปเกรดเป็นแรม16 กิกให้ดูก็เมนไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะอัพแรมเป็น16 กิกแล้วมาทดสอบกันให้ดูนะผมเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ บวกกันแล้วบวกกันแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ โดนไปหนึ่งดอก นี่ โอ้ยบวกกันแล้วบวกแล้ว ยังเดือดเลยครับ ยิงกับบอทเนี่ย อ่ะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันกับเกม PUBG